กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หกสิบแล้วค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หกสิบแล้วค่ะพี่ๆ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ น้องปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนยังไง ทักหาน้องติดต่อหาน้องได้ที่ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆน้องเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ พร้อมโอนสะดวกโอนส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆนะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ๆ องค์แรกเป็นหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ๆ เป็นรูปหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ด้านค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นรูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่ๆนะเป็นรูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนค่ะ ด้านหลังค่ะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเส้นสายลายยันอย่างนี้เลยนะคะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเส้นสายลายยันอย่างนี้เลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ยิ้มค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ยิ้มค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ยิ้มค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่ยิ้มค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดาค่ะเหรียญสิริมงคล สุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆพศสองห้าหนึ่งหกค่ะด้านข้างค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่พี่องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ศรีค่ะพี่พี่นะเป็นหลวงปู่ศรีเขียนอายุยืนค่ะพี่พี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ศรีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะพี่พี่นะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะสองห้า หนึ่งเจ็ดค่ะพี่พี่นะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่พี่องค์ต่อไปค่ะ ถ้าเงียบไปนานๆต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะพอดีน้องอัดตอนตีสองค่ะพี่ๆอาจจะมี วูบหลับไปนิดหน่อยค่ะพี่ๆต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ พระครูนิ่มค่ะพี่ๆต่อไปองค์นี้เป็นพระครูนิ่มค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะลาภผลพูนทวีค่ะพี่ๆนะเขียนลาภผลพูนทวีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่พี่องค์ต่อไปค่ะองค์นี้เขียนที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำค่ะพี่พี่นะเขียนที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำค่ะพี่พี่สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่พี่หลวงพ่อพรหมค่ะพี่พี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะด้านหลังค่ะ วัดช่องแคค่ะพี่พี่นะ เก้าสิบปีค่ะพี่พี่ ไม่แน่ใจหก เอาเป็นว่าเว้นไว้ก่อนค่ะพี่ๆวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อผมค่ะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ งานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะฝังลูกนิมิตค่ะพี่ๆวัดโคกสว่างค่ะตำบล บุฝ้ายค่ะพี่ๆนะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะ หนึ่งเก้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ๆนะอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่โตะค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นปิตุภูมิค่ะพี่ๆนะเมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หนึ่งร้อยปีค่ะพี่ๆนะเขียนหนึ่งร้อยปีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นที่หนึ่งค่ะพี่ๆที่ระลึกในพิธีพุทธาภิเษกวัดช้างเผือกบ้านยางหัวลมตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ พระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆนะ เป็นพระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ฉลองสมณศักดิ์ค่ะพี่ๆนะ ฉลองสมณศักดิ์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกสร้างโรงเรียนวัดบางพระค่ะพี่ๆนะที่ระลึกสร้างโรงเรียนวัดบางพระค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนค่ะพี่ๆเนาะ ดูองค์ที่ชอบเลือกองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะ ราคาสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆมีปลายทางค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ